หนูดีมันด้วยจ้า
พี่หนูดี พี่หนูดีได้ยินเสียงนี่ไหมเสียงเหมือนเด็กร้องไห้อ่ะ
ได้ยินสิครับ
ใช่ไหม หรือว่าอยู่ในแถวนี้จะมีคนหลงทางหรือเปล่า
เราไปตามหากันไหม
ไปตามหาเลยเหรอไปถ้างั้นเราไปช่วยกันตามหาเสียงร้องไห้กันดีกว่าว่าอาจจะมีเด็กหลงทางอยู่หรือเปล่า ใช่ไหม บนนี้เลยเหรอ มาตามนี้เลยเหรอ โอ้โหน้องๆครับตรงนี้นี่มันเป็นสวนน้ำนะแล้วก็มีสระว่ายน้ำใหญ่มากๆเลยดูสิ โอ้โห ตอนนี้พี่หนูดีกับพี่ไนล์ ลงไปหาแล้ว ปึ๊บ แต่ว่าปาอาคิดว่า น่าจะไม่เจอนะเราต้องหา เราต้องหาคนช่วย ใช่ไหมพี่ดีป๊าป๊าต้องหาคนช่วยป๊าป๊าจะต้องไปหาตำรวจ
ตำรวจ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปเดินหาตำรวจก่อน น้องๆครับตอนนี้ป๊าอาจจะต้องหาตำรวจนะ เพื่อจะให้ตำรวจนะช่วยตามหาเสียงเด็กร้องไห้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมครับไหนขอขอยืนดูหน่อยครับขอยืนขึ้นหน่อยครับ ดูจากชุดแล้วไหนครับโอ้โห เปื้อนฟอง เปื้อนฟองเลยไหนขอดูชื่อหน่อยขอดูชื่อก่อนครับ โอ้ผู้กำกับ แสดงว่าอันนี้ใช่ขุนเขาหรือเปล่า ขุนเขาเองพอดีว่า ป้าปาอาน่ะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ คุณตำรวจช่วยตามหาหน่อยได้ไหมครับได้นะโอเคถ้างั้นนะเราจะไปตามหาตรงไหนก่อนคุณตำรวจ เออตรงไหนดี
ตรงนี้
ตรงไหน ในน้ำเลยเหรอ ป้าปาว่าเราไปเริ่มจากตรงนู้นก่อนดีไหมตรงนู้นมีป่าอยู่อาจจะอยู่ในป่าก็ได้ โอ้โหสระว่ายน้ำที่นี่มันใหญ่มากเลยคุณตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนคุณตำรวจว่าจะไปที่ป่าก่อนไม่ใช่เหรอนู่นตรงนู้นมีป่าแต่ว่าถ้าไปทางนี้เราจะเปียกนะคุณตำรวจเราต้องหาทางไปทางนู้นอาจจะไปได้นู่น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  ทางนู้นมีสะพานใช่ไหม คุณตำรวจ คุณตำรวจครับถ้าคุณตำรวจจะลงน้ำอ่ะคุณตำรวจจะต้องถอดชุดออกก่อน
ใช่แล้ว
คุณตำรวจมีชุดตำรวจน้ำไหม
นี่
นี่ไงชุดตำรวจนะ
เฮ้ยนี่เหรอชุดตำรวจน้ำ โอเคถ้างั้นคุณตำรวจถอดออกก่อนเปลี่ยนเป็นชุดตำรวจน้ำก่อนนะ โอ้ย คุณตำรวจตรงนี้มีน้ำตกใหญ่ด้วย มีไหมเราลองไปหาดูใต้น้ำตกสิ โอ้โห
อันตัวใหญ่มาก
ใช่น้ำตกใหญ่มาก
พ่อตะโกนนะ
ทำอะไรเนี่ย คุณตำรวจทำอะไร หาเหรอ หาหาในนี้เหรอ แล้วมันมีไหมล่ะ ไม่มี เราจะไปทางไหนดีคุณตำรวจนู่นไหมสะพานหรือว่าจะไปทางนี้ ไปทางนี้ดีกว่าใช่ไหมโอเคคุณตำรวจเหยียบเชือกมานะครับเดี๋ยวจะตกลงไปในบ่อน้ำนะครับ โอ้โห มันไปยากเลยเนี่ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้โห ป๊าป๊าอาร์ตเปียกแล้วเนี่ย ว้าย น้ำตก เจอน้ำตกใหญ่พอดีเอามาช่วยกันอึ๊บโอ้โห เปียกหมดแล้วเนี่ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอ้โหตรงนี้มันเปียกไปหมดเลย เดี๋ยวนะคุณตำรวจคุณตำรวจได้เบาะแสอะไรหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยว ได้เบาะแสหรือยังมาเต้นอะไรอยู่ตรงนี้เฮ้ยพี่ดี พี่ดีเห็นหรือยังครับ โอ้โหเด็กๆมากันเต็มเลย เด็กๆครับเห็นไหม เห็นเสียงคนร้องไห้หรือยัง เฮ้ยหลบเร็ว โอ้โห ไปทางนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งตามหากันนะเด็กๆตอนนี้นะมีอุปกรณ์หรือยังเอ่ยโอ้โหพี่หนูดีพี่หนูดีถึงอยู่ใช่ไหมหมิงหมิงขี่เรือเลยเหรอหมิงหมิงขี่เรือให้คุณตำรวจห้อยไปด้วย โอ้ยโอ้ยเรือคว่ำเรือคว่ำ เอาคุณตำรวจขึ้นเรือก่อนครับ อึ๊บ ได้ไหมขึ้นได้ไหมโอ้โหกัดเรือแล้วโอ้โห กัดเรือด้วยอ่ะมานี่ป๊าป๊าช่วยเออโอ้โหไม่ได้ไม่ได้คุณตำรวจคุณตำรวจป๊าป๊าเห็นนะมันจะมีที่ขึ้นเรืออยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราตรงไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือตรงนู้น มีหรือยังคุณตำรวจ มีหรือยังครับ ยังไม่มีใช่ไหม ได้ยินหรือยังขุนเขา
ได้ยินเยอะครับ
ได้ยินแล้วอยู่ตรงไหนอุ้ยพี่ดีขุนเขาได้ยินแล้วเราจะต้องรีบตามขุนเขาไป ไปพี่ดีขึ้นเรือมา เดี๋ยวเราจะต้องรีบตามคุณตำรวจขุนเขาไป โอ้โห คุณตำรวจขุนเขาไปนู่นแล้วหมิงหมิง เจอหรือยังเนี่ยเจอหรือยังเจอเด็กร้องไห้หรือยัง
ยัง
ยังไม่เจอ โอ้ยคุณตำรวจ ช่วยคุณตำรวจหน่อยคุณตำรวจบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ไหวแล้วไปคุณตำรวจสงสัยเราล่องแก่งจะหาไม่เจอหรอกคุณตำรวจอุ้ยตรงนั้นมีทางขึ้นเดี๋ยวเราไปขึ้นทางขึ้นก่อนไป คุณตำรวจล่องแก่งไม่ไหวแล้ว โอเคครับน้องๆตอนนี้เด็กๆมากันแล้วนะป๊าป๊าคิดว่าเราหากันตรงนี้นานแล้วแหละมาเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไป ไป เราล่องแก่งนานแล้ว คุณตำรวจยังไม่เจออะไรเลย
ไปดูไปดูข้างบนไปเล่นสไลเดอร์ข้างบนไหม
ใช่แล้ว ป๊าป๊าจะบอกว่าป๊าป๊าน่ะเห็นสไลเดอร์ยักษ์เป็นสไลเดอร์สีขาวอันใหญ่ๆนะพี่ดี
ใช่ไหม
ป๊าป๊าคิดว่าเด็กหลงทางคนนั้นน่ะเขาอาจจะไปเล่นสไลเดอร์อันนั้นแหละพี่ดีกับน้องไนล์กับหมิงหมิงต้องไปตามหาสไลเดอร์ยักษ์สีขาวให้เจอแล้วก็สไลด์ลงมาโอเคไหม
โอเค
โอเคไปไปเลย
ไหนเราต้องรีบไปดูนะว่าจะมีเด็กหรือเปล่า ไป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  เราต้องไปตามหาสไลเดอร์แล้ว นี่ทุกคนตอนนี้เราเห็นแต่สไลเดอร์สีน้ำเงินนะ แต่ป๊าป๊าบอกว่าให้เราตามหาสไลเดอร์สีขาวแล้วลงไป อยู่ไหนนะ นี่เจอแล้วทุกคนเดี๋ยวหนูนี้จะลงไปดู
เป็นไงพี่ดีเจอไหมครับ
ไม่
ไม่เจอ พี่ดีหรือว่าสไลเดอร์นี้มันจะยังไม่สูงเท่าไหร่เราต้องไปสไลเดอร์ที่สูงกว่านี้หรือเปล่า
อ้าวสีน้ำเงิน
ใช่ไหมอ่ะทางนั้นเราไปดูสไลเดอร์สูงกันเลยปะ โอ้โห พี่ดี นี่ไง สไลเดอร์สูงที่เราจะไปสไลด์กันเป็นไง
กลัวมากเลย
กลัวไหม
ไม่
กลัวไหมกลัวไหมคุณตำรวจครับคุณตำรวจกลัวไหม ไม่กลัวอ่ะ
ว่าสิ
ฮะ
เราจะเอาอันข้างบนหรืออัน
เอาอันข้างล่างก่อนไหมข้างล่างก่อน
แล้วเราก็ค่อยไปใหม่อีกรอบ
เออป่ะเดี๋ยวเราไปหาดูก่อนป่ะ ไปดูอันข้างล่างก่อนนะ ดูสิ
ไปไปก่อน
โอ้โห น้ำไหลแรงมากพี่นาย
พี่ชาย
เอาไงเอาไงใครจะไปก่อน
น้องมาน้องมากับหมิงหมิง
ใครจะไปก่อน
ให้เด็กก่อนไปก่อนนะ
อ่าให้น้องไนล์ไปก่อนน้องไนล์เคยน้องไนล์สไลด์ได้ไปแล้วไปแล้วนอนลงนอนลงนอนลง ไปเลยมิงมิงไปต่อ ว้าว ตำรวจยังไม่กล้าเหรอเนี่ย เอาไปเลย เมื่อกี้เป็นไงครับ
มันสนุกมากแล้วมันก็ไหลไม่ลงนี่นะ
ฮะ
มันไหลไม่ลงเหรอใช่ถ้างั้นเราลองตัวนี้ไหม
เมื่อกี้เจอไหมก่อนเมื่อกี้เจอไหม
เจอ
เจอเด็กหลงทางไหม
ไม่ไม่
ยังไม่เจอเด็กหลงทางอีกโอ้โห
เราไปอันใหญ่สุดนะ อัน
หรือว่าเราต้องขึ้นไปอันสูงสุดเมื่อกี้เปล่า
น่าจะ
ถ้างั้นน่ะเราลองไปดูดีกว่าปะ
มา
อาจจะเจอก็ได้นะ
เราต้องลงไปก่อน
อุ๊ยเด็กๆดูสิคุณตำรวจร้องไห้ใหญ่เลยอะดูสิน่าสงสารมากเลย
ไม่เป็นไรนะครับคุณ
คุณตำรวจคุณตำรวจร้องไห้ทำไม
ตามหาไม่เจอ
โอ้ยคุณตำรวจเสียใจที่ตามหาเด็กหลงทางไม่เจอ
เออ
โอ้ยเด็กๆช่วยกันปลอบใจคุณตำรวจหน่อยครับ ไม่เป็นไรนะคุณตำรวจไม่ต้องเสียใจไปนะเล่นน้ำสนุกขนาดนี้ไม่ต้องเสียใจหรอก
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มีอะไรเหรอเด็กๆ
แม่ตัวนั้นน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่าทางไม่น่าไว้วางใจ ให้คุณตำรวจตรวจก่อนคุณตำรวจครับไหนดูซิ
มีน้ำตาด้วยอ่ะ
มีน้ำตาไหม
มี
แสดงว่าเขาร้องไห้ เอ๊ะ เขาร้องยังไงอ่ะขุนเขา
งี้งี้
ร้องยังไงนะพี่นาย
งี้งี้
อูเยอูเยใช่แล้วเสียงร้องไห้แปลกๆแบบนี้แสดงว่าเขาไม่ใช่คนแล้วใช่ไหมขุนเขาเขาคือเอเลี่ยนบูรพาแสดงว่าที่เราได้ยินตั้งแต่ตอนแรกที่ร้องไห้อูแงอูแง ก็คือเสียงบูรพาหลงทางนี่เองในที่สุดเด็กๆเราก็ตามหาเด็กหลงทางเจอแล้วนะครับซึ่งเด็กหลงทางคนนั้นก็คือ
บูรพา ที่กำลัง
บูรพานี่เองโอ้โหอ่ะภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตอนนี้คุณตำรวจนะไปเล่นน้ำแล้วนะน้องๆไปถ้างั้นเรารีบตามคุณตำรวจไปเล่นน้ำกันดีกว่าดีไหม
ไปกันเลยเราไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่ไหม
โอเค ไปกันเลย